สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้ เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง <coughs> ระดับภาษา คำราชาศัพท์ แล้วก็ภาษาถิ่นนะครับผมก็จะมีด้วยกัน3เรื่องระดับภาษาคำราชาศัพท์แล้วก็ภาษาถิ่น ใช้เวลาไม่นานครับครูจะพยายามสรุปเพื่อไม่ให้มันเกิดความน่าเบื่อนะครูเข้าใจว่าดูคลิปวิดีโอมันต้องดูแค่แบบสั้นๆนะครับผม อันนี้จะต้องให้นักเรียนลองอ่านบทร้อยกรองที่กำหนด แล้วก็ อ่านให้จบก่อนอ่านในใจ น่าจะจบแล้วนะครับ <coughs> ก็คือ อ่านแล้วรู้สึกยังไง สังเกตคำที่ เป็นตัวอักษรสีชมพูครับ ภาษาทางการ กึ่งทางการ แล้วก็ภาษาระดับปาก สรุปได้ว่า ภาษาจะมีอยู่ด้วยกันระดับภาษาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ระดับคือ1ภาษาระดับทางการ2ระดับกึ่งทางการ และ3ระดับปากนะครับผม <coughs> ซึ่งจริงๆ มันมีเยอะกว่านี้ แต่ในช่วงชั้นของป.6 ก็คือต้องเรียนแค่3ระดับนี้ก่อนนะครับผม ภาษาระดับทางการก็คือการใช้ภาษาก็จะเป็นในเรื่องของคำราชาศัพท์พวกตำราวิชาการหรือการกล่าวคำปราศัยถ้าเป็นระดับกึ่งทางการก็คือภาษาที่เราใช้สื่อสารกันทั่วไปแต่ถ้าเป็นภาษาระดับปากก็คือภาษาถิ่น หรือคำพูดที่เราพูดกับเพื่อนหรือพูดกับครอบครัวอันนี้คือภาษาระดับปากนะครับ สามหัวข้อนะที่เราเรียนวันนี้คือระดับภาษาคำราชาศัพท์แล้วก็ภาษาถิ่นนะครับ มาย้อนดูอีกสักครั้งหนึ่งครับผม ระดับของภาษาซึ่งคนในสังคมมีหลากหลายกลุ่มหลายชนชั้น ตามสถานภาพเลย หลายอาชีพหลายถิ่นที่อยู่อาศัย นะครับแสดงว่าการพูดคุยก็จะต้องมีหลากหลายด้วย เราก็เลยจำแนกออกมาเป็น1ภาษาระดับทางการก็จะเป็นภาษาที่เป็นแบบแผน ต้องใช้ให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เช่นภาษาราชการตำราวิชาการ การใช้คำราชาศัพท์การใช้ภาษาในการกล่าวคำปราศัยกล่าวเปิดงานอันนี้คือต้องใช้ภาษาระดับทางการคือจะต้องไม่มีผิดพลาด 2. ภาษาระดับกึ่งทางการ ก็จะเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวัน กับบุคคลที่ไม่ค่อยคุ้นเคยมากนัก เช่นการสนทนากับผู้ใหญ่ การพูดคุยกับผู้ใหญ่เนี่ย หรือการบรรยายในชั้นเรียน การปาฐกถา การประชุมอภิปราย การพูดออกอากาศทางวิทยุและโทรทัศน์ ข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์ อันนี้ก็คือจะใช้ภาษาระดับกึ่งทางการ นะครับผม แต่ถ้าอีกภาษาหนึ่งก็จะเป็นภาษาระดับปาก คือเป็นภาษาระดับกันเอง ก็คือพูดคุยกับคนที่เราสนิทเราคุ้นเคยกัน พูดคุยกับคนในครอบครัวกับเพื่อนฝูง หรือว่าภาษาถิ่นก็จะเป็นภาษาระดับปากเช่นกันครับผม ตัวอย่างนะครับระดับของภาษา ถ้าเป็นภาษาระดับทางการ คำว่าบริโภค คำว่าบริโภคนะทางการ แต่ถ้ากึ่งทางการจะพูดคำว่ารับประทาน แต่ถ้าภาษาระดับปากเราจะใช้คำว่ากินนะ ซึ่งทุกคนเคยได้ยินทั้ง3คำนี้ แต่อาจจะยังไม่แน่ใจว่า คำว่าบริโภคเป็นภาษาระดับทางการนะ รับประทานเป็นกึ่งทางการ ส่วนกินเป็นภาษาระดับปากนะ เอาต่อไปคำว่าเจรจา สนทนา พูด ครูไล่มาต่อเลยนะครับ จำนวนมาก อันนี้ภาษาระดับทางการ มากมายภาษาระดับกึ่งทางการ เยอะแยะภาษาระดับปาก ตระหนี่ภาษาระดับทางการ หวงภาษาระดับกึ่งทางการ งกภาษาระดับปาก ทุจริตภาษาระดับทางการ คดโกงภาษาระดับกึ่งทางการ ขี้โกง คนนี้ขี้โกงอ่ะภาษาระดับปากนะครับผม ซึ่งคำมันมีอีกเยอะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผม ซึ่งระดับภาษาอย่างที่บอกไปแบ่งออกเป็นกี่ระดับจำได้ไหมครับ 3 ระดับ 1 ระดับทางการ 2 ระดับกึ่งทางการ และ 3 ระดับปากนะครับผม ต่อไปเรามาดูคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์หมายถึงอะไร คำราชาศัพท์ก็หมายถึงคำที่ใช้กับราชาหรือพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์พระสงฆ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และสุภาพชน ตามแต่ฐานะของแต่ละบุคคลนั้นๆครับ เพื่อให้เกิดอะไร เกิดความสุภาพ มันเป็นการแสดงความยกย่องความเคารพนับถือกัน ซึ่งการใช้คำราชาศัพท์ มันเป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งที่เราต้อง เรียนรู้และใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับผม ซึ่งการใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย ก็จะมีคำนามราชาศัพท์ คำสรรพนามราชาศัพท์ แล้วก็คำกริยาราชาศัพท์นะครับ อันดับแรกเรามาดูคำนามราชาศัพท์ก่อน เช่น สมเด็จพระบรมราชชนก พระเสโท ฉลองพระองค์ ฉลองพระเนตร อันนี้คือคำนามราชาศัพท์ คำนามครูต้องให้ครูอธิบายไหมครับเนี่ย คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของนะ แต่เป็น คำราชาศัพท์นะ อย่างเช่น ฉลองพระเนตร ในภาพเลย ฉลองพระเนตรแปลว่าอะไรครับ แว่นตา แว่นตาคือคำนาม แต่พอมาเป็น แว่นตาที่จะใช้ราชาศัพท์ก็เลยต้องเรียกว่าฉลองพระเนตรนะครับ เมื่อกี้คำนามแล้วต่อไปคำสรรพนามราชาศัพท์ เช่น ข้าพระพุทธเจ้า คือใคร ตัวเรา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หรือพระองค์ ใช่ไหม อันนี้คือคำสรรพนามราชาศัพท์นะครับ ต่อไปคำกริยาราชาศัพท์ เช่น ทรงพระราชนิพนธ์ ประทับ เสด็จพระราชดำเนิน ในรูปเห็นไหม เสด็จพระราชดำเนินก็คือ พระมหากษัตริย์ทรงกำลังไปที่ไหนสักที่หนึ่งคือเสด็จพระราชดำเนิน ต่อไปการใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์ ก็แบ่งเป็น3หมวดเหมือนเดิม หมวดคำนาม เช่น ภัตตาหาร กุฏิ เครื่องไทยธรรม เครื่องอัฐบริขาร อันนี้คือคำที่ใช้เรียก ของใช้ของพระสงฆ์เห็นไหม เครื่องอัฐบริขารในภาพ ต่อไปคำสรรพนาม เช่น อาตมา ไม่ใช่ครูเป็นอาตมานะ หมายถึง พระสงฆ์เนี่ยแทนตัวพระสงฆ์เองว่าอาตมา แล้วก็จะเรียกญาติโยมว่าโยมใช่ไหม แต่เราจะ เรียกว่าอะไร เรียกพระสงฆ์ว่าพระคุณเจ้า นะ อันนี้คือการใช้คำ สรรพนาม ราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์นะ ต่อไปหมวดคำกริยา เช่น บิณฑบาต ประเคน นมัสการ นะอันนี้ก็คือคำกริยาหมวด คำราชาศัพท์ของพระสงฆ์นะครับผม ต่อไปการใช้คำสุภาพสำหรับบุคคลทั่วไป คำสุภาพเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์ คือคำสามัญที่เปลี่ยนแปลงให้สุภาพขึ้น เพราะอะไร เพราะคำบางคำเมื่อผวนไปแล้วมันเป็นคำที่มันไม่สุภาพ นะครับผม ตัวอย่างคำสุภาพสำหรับบุคคลทั่วไป คำสามัญเราก็เรียกพ่อแม่ แต่ถ้าจะให้มันสุภาพ บิดา มารดา ลูก คำสามัญ แต่ถ้าสุภาพก็จะเป็นบุตร ผัว หรือเมีย ถ้าให้เป็นคำสุภาพก็จะเป็นสามีภรรยา ออกลูก เป็นคำสามัญ แต่ถ้าจะให้สุภาพคลอดบุตร กินอาหาร ถ้าสุภาพเราต้องใช้คำว่า รับประทานอาหาร กินน้ำ เราต้องใช้คำสุภาพว่าดื่มน้ำ อย่างนี้เป็นต้น เห็นควรด้วย ใช้คำสุภาพว่าเห็นสมควร ขนมขี้หนูคือขนมทรายกะปิ กะปิที่เรากินกันนี่แหละ ถ้าจะใช้คำสุภาพคือเยื่อเคยนะครับผม ต้นทองหลาง คำสุภาพคือต้นปริชาติ หัวปีจริงๆเรียกว่าปลีกล้วย แต่เรียกหัวปีได้ไหมเรียกได้ แต่ถ้าเป็นคำสุภาพก็ปลีกล้วย กล้วยไข่ ถ้าเป็นคำสุภาพก็กล้วยเปลือกบางหรือกล้วยกราดนะครับผม ต่อไปคำสามัญที่เราเห็นกันอยู่ถั่วงอก ครูก็เห็นไปตลาดบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคน บางคนก็เรียกถั่วเพาะเหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่จะเรียกว่าอะไรถั่วงอกเพราะมันเป็นคำสามัญอยู่แล้ว แต่ถ้าถั่วเพาะมันก็จะเป็นคำสุภาพนะครับผมผักกระเฉดคืออะไรผักรู้นอน ผักตบเรียกว่าผักสามหาว ผักบุ้งเรียกว่าผักทอดยอด ฟักทองเรียกว่าฟักเหลือง ถ้าแมวเรียกว่าวิลานะครับผม หมา เฮ้ยดูหมาตัวนั้นสิกับ เฮ้ยดูสุนัขตัวนั้นสิเห็นไหมคำมันดูสุภาพขึ้นมาเลยเห็นไหมหมูคำสุภาพคือสุกร วัวคำสุภาพคือโค ควายคำสุภาพคือกระบือ ลิงคำสุภาพคือวานอน ไส้เดือนคือ รากดิน สาก คือไม้ตีพริก ตากแดดคือผึ่งแดดนะดูคำสุภาพในหน้าจอได้เลยนะครับ คำราชาศัพท์เป็นคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ ใช้กับพระมหากษัตริย์อย่างเดียวไหมไม่ใช่ ใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์ใช้กับพระสงฆ์ใช้กับข้าราชการผู้ใหญ่ แล้วก็บุคคลทั่วไปตามฐานะของบุคคลนั้นๆ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็คือต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลในระดับต่างๆ เราจะเอาคำราชาศัพท์ของพระสงฆ์ไปใช้กับพระมหากษัตริย์ได้ไหมไม่ได้ เอาคำราชาศัพท์ของพระมหากษัตริย์มาใช้กับเพื่อนได้ไหมไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับ จบไปแล้วเรื่องคำราชาศัพท์ต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับผม ต่อไปในเรื่องของภาษาถิ่น ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่พูดสื่อสารกันภายในไหน ภายในท้องถิ่น ท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ซึ่งการเรียกของสิ่งเดียวกันนั้น แต่ละท้องถิ่นอาจจะมีคำที่เรียกไม่เหมือนกัน หรือเรียกแตกต่างกัน จึงต้องมีภาษา ไทยที่เป็นภาษามาตรฐานเพื่อสื่อความหมายได้ตรงกันทุกภาค ซึ่งภาษาถิ่น จะแบ่งตามลักษณะภูมิภาคได้3ภาษาคือ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน แล้วก็ภาษาถิ่นใต้ แต่อย่างเราเราอยู่ภาคกลางก็คือเป็นภาษา มาตรฐานไทยมาตรฐานนะครับ อ่ะเรามาดูตารางเปรียบเทียบนะครับผม ดูจากฝั่งนี้ก่อน ถ้าภาษาภาคกลางไทยมาตรฐานเนี่ยเรียกว่าช้าง แต่ถ้าเหนือเรียกอะไร จ้างนะจ้างเลย เปลี่ยนจากตัวอะไร เปลี่ยนจากตัวชอช้างเป็นจอจาน เป็นจ้างนะถ้าเกิดภาษาอีสานล่ะ ภาษาภาคกลางเรียกช้าง อันนี้สร้าง นะเป็นซอโซ่ ถ้าภาษาใต้จระเข้ภาษาใต้เค นะสั้นลงสั้นลงเลย หรือ วกกลับไปคำว่าเรือนถ้าภาษาเหนือเฮือน เปลี่ยนจากรอเรือเป็นฮอนฮูกเอาคำนี้ต่อคำว่าเคี้ยว ภาษาเหนือเกี้ยว เห็นไหม เปลี่ยนจากคอควายเป็นกอไก่นะครับผมเสียงเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามาดูภาษาอีสานเรือเรียกเฮือ อู้เฮือลำใหญ่แท้ เห็นไหมอันนี้คือเรือลำใหญ่จังเนี่ย วัวเรียกว่าอะไรงัว งัว แต่ถ้าภาษาใต้ล่ะ ตลาด คนใต้เรียกลาดไปลาดไปลาดนะคำมันจะสั้นลง หรือถนนเรียกหนนหนนคำมันจะสั้นลง ครูก็คือครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครูออกสำเนียง ยังไงครูก็ออกสำเนียงไม่ถูกเป๊ะอะไรขนาดนั้นแต่แค่รู้ว่ามันต้องออกประมาณนี้นะครับ เผื่อใครเป็นคนภาคเหนือ มีเชื้อภาคเหนือ มีญาติอยู่ภาคใต้มานั่งฟังด้วยจะได้ เข้าใจไปด้วยนะ ให้ ช่วยๆกันอธิบายนะครับ อ่ะ การใช้คำที่มีความหมายเดียวกัน แต่ใช้คำแตกต่างกัน คำนี้คำว่าภาษาไทยมาตรฐานคำว่าวิ่ง ถ้าเหนือล่น ภาษาอีสานแลน แลน เห็นไหม เสียงไม่เหมือนคำคือไม่มี แทบจะไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย ต่อไปมะละกอ บ่ากล้วยเต็ด ครูไม่รู้ครูออกสำเนียงถูกนะ แต่ถ้าภาษาอีสานอันนี้เราคุ้นอยู่บักฮุง แต่ถ้าใต้ลอกอ ถ้าคำว่าอร่อยอ่ะอร่อย ภาษาเหนือลำลำแต๊แต๊คืออร่อยอร่อยมากๆ ภาษาอีสานก็แซ่บแซ่บจังเลย ถ้าภาษาใต้ร่อยจังหู้ร่อยร่อยคำว่าดู หอ เบิง แล อ่ะถ้าภาษาไทยมาตรฐานฝรั่ง บากกล้วยกา ภาษาอีสานบ้านเราคือบักซีดา แต่ภาษาใต้เรียกฝรั่งว่าชมพู่ ชมพู่เลย อันนี้ก็คือเป็นภาษาของเขา ถ้าเกิดคนใต้มาถามขอซื้อชมพู่หน่อย แสดงว่าเราต้องหยิบอะไรให้เขาครับ หยิบฝรั่งนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาของเขา แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะพูดให้เราเข้าใจหรือเปล่า เผื่อเขาก็อยากจะซื้อชมพู่ ครูก็ไม่รู้ชมพู่ภาษาใต้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มาดูยกตัวอย่างคำต่อไป ภาษาไทยมาตรฐานคำว่า ดวงอาทิตย์ ตะวัน ตะเวน หวัน เห็นไหม ดวงจันทร์ ภาษาเหนือ พระจันทร์ ภาษาอีสาน อีเกิ้ง ภาษาใต้ เขน ถ้าเด็กชายล่ะ ละอ่อน ละอ่อน เด็กน้อย ไข่นุ้ย ถ้าภาษาไทยมาตรฐานคำว่าพ่อแม่ ภาษาเหนือก็จะเรียกอีป้ออีแม่ อีพออีแม่ แต่ภาษาใต้พ่อแม่เหมือนกันครับ ถ้าผู้ชายล่ะ ผู้ชาย ภาษาเหนือพ่อจาย ภาษาอีสานพ่อทราย บ่าวชาย ภาษาใต้นะ ถ้าพูดล่ะ พูด อู้ อู้กำเมือง คือพูดภาษาเหนือ ว่าวอีสานนะ แหล่งใต้ น่าจะเคยได้ยินนะ อ้าวโกหกล่ะ ขี้จุ ขี้ตัว ขี้ฮอก นะครับผม คำบางคำเมื่อนำไปใช้ในแต่ละท้องถิ่น ก็จะมีความหมายแตกต่างกัน คำบางคำนำไปใช้ในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความหมายแตกต่างกัน เช่นคำว่าจ้อง ถ้าภาษาไทยมาตรฐานหรือภาคกลางเราเนี่ย มันหมายถึงอะไรครับ การเพ่งดูอะไรสักอย่างหนึ่ง นักเรียนกำลังจ้องดู โทรศัพท์ ก็คือกำลังเพ่งดู แต่ถ้าภาษาเหนือมันคือคำนามแปลว่าร่ม เอาจ้องให้คันนึงเนี่ย เอาร่มมาให้คันนึง ถ้าอยู่ที่เหนือนะ จ่อ ถ้าภาษาภาคกลางก็คือ มัน เอาอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปใกล้ๆกัน หรือเกือบจะติดกัน คือเรียกว่าจ่อใช่ไหม แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานคือคำนามหมายถึงภาชนะสารชนิดหนึ่ง รูปร่างคล้ายๆกระด้ง เหมือนในภาพเลย เนี่ยแหละ อันนี้คือจ่อ ก็คือ คล้ายๆกระด้ง กระด้งอีสานแล้วกัน เนี่ยประมาณนี้ครับ ในภาพนะครับ ต่อไปคำว่าโคม โคมถ้าภาษาไทยหรือภาคกลางเป็นคำนามก็คือเป็นตะเกียง หรือเครื่องตามไฟที่มีที่บังลมเรียกว่าโคม โคมไฟ แต่ถ้าภาษาใต้โคมคืออะไร กะละมังครับ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ผู้สื่อสารกันภายในท้องถิ่นแบ่งตามลักษณะภูมิภาคได้เท่าไหร่ครับได้3ภาษาคือภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ซึ่งคำภาษาถิ่นจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเสียงการใช้คำและก็ความหมายนะครับผม คนในสังคมมีด้วยกันหลายชนชั้นตามสภาพอาชีพถิ่นที่อยู่อาศัยซึ่งการใช้ภาษาจึงมีความแตกต่างกันในหลายระดับกลุ่มคนนะครับผมการติดต่อสื่อสารกันในชีวิตประจำวันเราก็เลยต้องเลือกใช้ภาษาให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับบุคคลในแต่ละโอกาสไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันยกตัวอย่างคนในครอบครัวเราจะพูดกับน้องเรา กับพ่อแม่เรา เราใช้ภาษา พูดกับน้องก็พูดเล่นๆได้แต่พูดกับพ่อแม่ ก็ต้องให้ รู้จักกาลเทศะด้วยถูกไหมครับถึงจะเป็นคนในครอบครัวก็ต้องดูความเหมาะสมอีกเห็นไหม เพื่อนที่สนิทสนมคุ้นเคย หรือซึ่งต้องฝึกใช้ให้ถูกต้องเสมอทั้งในเรื่องของการพูดแล้วก็เรื่องของการเขียนเพื่อแสดงถึงอะไรแสดงถึงมารยาทในการสื่อสารของใครของเราเองนี่แหละให้มันสอดคล้องกับความเป็นไทยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว3เรื่อง ระดับ ภาษา คำราชาศัพท์แล้วก็ภาษาถิ่นนะครับผม ก็ถ้านักเรียนมี ข้อสงสัยอะไรไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ